สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ UFADRAG ครับผมมาอยู่กับเกมไฮโลไทยกันเนาะมา วันนี้ผมจะ ขยี้น้องหมวยแล้วครับผมมา วันนี้ก็พกมาที่220 บาท มารอตาหน้าครับผมอาจจะเสียเวลาสักหน่อยสำหรับใครที่เข้ามาดูกันแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมา เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วกันเนาะมาพร้อมแล้ว จัดต่ำเลยครับผมตานี้มา ก็จะตามสเต็ปประมาณนี้นะครับผม มา เอาแค่นี้พอครับผม ตังหมดครับ <laughs> เลยต้องพอครับผม <laughs> ถ้าตังไม่หมดก็น่าจะมีต่ออยู่นะ เอา
1 4 6
11ไฮโลเฉยเลย เปิดมาดอกแรก เอาได้อยู่ครับผม บวกไป110 บาทมาตาต่อไปแทงอะไรดีครับผม มาดันต่ำยาวๆไปเลยดีกว่าครับผม มาดูครับผมตานี้จะถูกไหม เดี๋ยวนี้น้องหมวยชอบสลับขาหลอกครับผม <laughs> มาเปิดมาน้องหมวย มาดูครับผม จะถูกไหม4มา
1
เอว 45ครับผมยังดีนะที่ออกต่ำโอ้โห
4 5
ถ้าออกสูงแล้วเรียบร้อยเลยครับผม แล้วก็บวกไป260เนาะมา ไปต่อครับผม ตานี้แทงอะไรดี มันจะออกต่ำยาวไหมนะ อ๋อลองดันต่ำสักตาก็ได้ครับผมมา ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผมใส่แบบ ตามสูตรแบบไม่มีกักเลยครับผม <laughs> มีแต่หมดตูดอย่างเดียวครับผม มาเปิดมายังไงดอกนี้2มา2 5 6เรียบร้อยครับผม
2 5 6
โดนไปครับผมผมอ่ะโดน <laughs> อ้าวก็ลบไป70 บาทเนาะมา มาก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับผมก็ยังมีกำไรอยู่ครับผม มารอบนี้ เดินสูงตามเลยครับผม มา จะโดนหลอกอีกไหม เดินสูงไปเต็มระบบเลยครับ มาดูครับผม จะถูกไหม เปิดมา เอี่ยว ไม่นะโอ้โหเอี่ยว 35เรียบร้อยเลยครับ
1 3 5
ขาดทุนไปอีก90ครับรอบนี้โอ้โห เรียบร้อยเลย โดนหลอกอีกแล้ว มันออก แบบ ช่างมันครับมา ดันต่ำต่อเลยครับตานี้ ตามมันไปครับมันจะหนีได้ถึงไหนมา แทงไม่เยอะครับผมแทงแค่หมด มา เปิดมา อย่ามัวแต่ลีลาครับเปิดมาเลย2เอา1 2 3ครับผม
1 2
เรียบร้อยครับ
3
ดอกนี้ เอา ก็บวกไป350งั้นเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ <laughs> ก็ได้กำไรแล้วครับผม กำไรตั้ง500เอาก็เอาแค่นี้ก็พอครับผมก็ หรือจะไปต่อดีเอาอีกสักตาได้ไหมแถมเอา อีกสักตาก็ได้มา จัดต่ำไปครับรอบนี้ แถม มา แถมสักหน่อยครับผมชอบแถมชอบแถม ตอนแรกว่าจะโผล่มา โอ้แทงไม่ทันครับผม มาตอนแรกว่าจะโผล่เปิดมา2เอา2 3ดอกเรียบร้อยครับผม
2 2 2.
ขาดทุนอีกไหมเนี่ย นั่นว่าแล้ว ขาดทุน30 บาทแทงตั้งหลายตัวครับ โดน2ตัวเฉยเลยเอ้ยโดน3ตัวเฉยเลย งั้นก็เอาแค่นี้ก็พอครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ